อ๋อสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับครัวณัฐยิ้มเฮ้ <laughs> วันนี้นะครับ ก็ผมจะมาทำอาหารง่ายๆ สไตล์บ้านๆนะครับ home cooking ในช่วงระหว่าง กักตัวอยู่บ้านนะครับ วันนี้ก็มี แขกที่ได้รับเชิญนะครับสองสาวสุดสวยของเรา นั่งดู เหมือนกับผมสอนทำอาหารด้วย ไม่รู้มาดูหรือมากินนะครับครับ
กินค่ะ
กิน
รอค่ะรอ
กล้องครับกล้องแพนหน้าสาวสวยสองท่านนี้หน่อย
ไม่เอา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังรอนะคะ ดูว่าเชฟนัทจะทำยังไงค่ะ
เรามาค่ะเรามารอชิมนะคะฝีมือเชฟนะคะ
สู้
อ๋อรอแดกใช่ไหมครับ
รอ
ค่ะ
พอมาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรมั่งง่ายๆ หาซื้อก็ง่าย ไปขอเพื่อนเราก็ได้นะบางอย่างข้างบ้านก็มีรู้เปล่ามาดูกันดีกว่าครับ เต้าหู้ แป้งสาลีสำหรับทอด หมูสับ กระเทียม รากผักชี พริกชี้ฟ้าแห้งแช่น้ำ พริกขี้หนูแดง พริกชี้ฟ้าแดง กุ้งแห้งตำหยาบ เห็ดชิตาเกะ เห็ดหอมแห้งแช่น้ำให้นิ่ม ต้นหอมสดสด หมีแพนด้า ซีอิ๊วขาว น้ำมันงาอย่างดี เต้าเจี้ยว น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ผงวิเศษ วัตถุดิบกันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มทำอาหารกันนะ อย่างแรกเราต้องปั่นพริกกระเทียมก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องปั่นนะครับ ก็จะมี พริกชี้ฟ้าแห้งที่แช่น้ำไว้ รากผักชี กระเทียม พริกชี้ฟ้าแดง พริกขี้หนู แล้วก็นำไปปั่นนะครับ จะตำก็ได้จะปั่นก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่ปั่นนะครับ เพราะผมขี้เกียจ ก็ปั่นให้ละเอียดประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ หั่นผักครับ เห็ดครับ เห็ดสด เห็ดหอมสดนะครับ เราก็หั่น สไลด์นะครับ ไม่ต้องเล็กมาก นะครับ ต่อไปเห็ดหอมแห้งนะครับ อันนี้ผ่านการแช่น้ำไปแล้วนะครับ เราไม่เอาแกนเราหั่นแกนออกก่อนเราหั่นแกนออกนะครับ แล้วเราก็สไลด์ ผมใส่เห็ดทั้งหอมสดทั้งเห็ดหอมแห้งนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมนะครับ ในตัวผัดของผม ต่อไปนะครับ ก็เอาเต้าหู้ไปคลุกกับแป้งสาลีแป้งทอดนะครับ แล้วก็นำลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อนกำลังพอดี ไม่ร้อนมากนะครับ ทอดจนได้สีเหลืองทอง โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ มาเริ่ม cooking กันดีกว่าเราสิ่งที่ต้องใช้นะครับก็จะใช้เตาแก๊สหรือเตา induction ก็ได้แล้วก็กระทะนะครับถ้าไม่มีกระทะนะครับไปซื้อครับ อ่ะตะหลิวครับถ้าเป็นเทฟลอนอย่าลืมใช้ตะหลิวเป็นซิลิโคนพลาสติกหรือไม้ที่ทนความร้อนนะครับ ก็เริ่มได้เลยตั้งไฟปานกลางนะครับ
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ
ตั้งไฟปานกลางใส่น้ำมันลงไปนะครับน้ำมันพืช ก็พอน้ำมันร้อนนะครับ ใส่พริกที่ปั่นไว้ลงไป
ช้อน
อันนี้ดูอาจจะเผ็ดนิดนึงนะครับ
โอ้
แดงเผือกเลยไหม ผัดนะครับให้มีกลิ่นหอมขึ้นมานิดนึง
โอ้
ไม่ต้องผัดจนไหม้นะครับผัดให้มีกลิ่นหอม
หอมอะ
หอมจังเลยค่ะ
โอ้โคตรเผ็ดเลยกลิ่นเนี่ยชัวร์
ชัวร์
หอมจังเลยค่ะ
ครับพอเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเราก็จะใส่
หมู
หมูสับ
หมูสับนะครับหมูสับ
โอ้แสดงว่าอร่อย ของหมู
จำเลย
ต่อไปนะครับก็ใส่กุ้งแห้งได้เลยครับ ใส่เห็ดครับ ใส่กุ้งแห้งใส่เห็ด แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ถ้ามันดูแห้งไปนะครับก็ให้ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงหรือว่าใช้เป็นน้ำสต๊อกก็ได้
โอ้
ต่อไปนะครับใส่ เต้าเจี้ยว
เดาเดียว
เดาเดียว
ไอเดาเดียว
น้ำมันหอยครับ น้ำมันงา น้ำมันงา พริกไทยป่น
อืม
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนะครับใส่ซีอิ๊วขาวไป น้ำตาลทราย ไม่เยอะมากให้หวานนิดหน่อย ผงวิเศษต่อครับผงวิเศษ
สาวลูกอยู่ที่
เห็นไหมบอกแล้ว
ใส่ผงวิเศษไปหน่อยนึง
ไม่หน่อยแล้วเนี่ยเชฟพอแล้ว
โอเคนะครับไม่เยอะมากนะครับ
อร่อยมาก หอมหอมมาก
อยู่ไม่ไหวอะค่ะเนี่ย
เป็นไรครับแสบตา
กลิ่นดีมากเลยค่ะว้าว หอมมากค่ะอร่อยแน่นอนค่ะ
กินหรือยังคะ
อยากค่ะกลิ่นดีมากเลยหอมมากเลยน่ากินค่ะรอค่ะกลืนน้ำลาย
ใครที่ผัดแล้วนะครับปรุงรสแล้ว ชิมนะครับใจเย็นนะครับใจเย็น
เอาเหรอ
ไม่อยากตัดสินรสชาติตัวเองเลย ทีละคนทีละคนไม่ต้องแย่งกันครับได้เชฟทุกคน
ได้เชฟได้ชิมค่ะ
เราได้ชิมทุกคน
ได้ชิมนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
ได้ชิมเชฟเอ้ยได้ชิมฝีมือเชฟ
ร้อนนะคะต้องเป่าก่อน ดูในหม้อนะคะน่ากินมาก อืมอร่อยค่ะ
เพิ่มหวานอีกไหมครับ
ไม่ค่ะอร่อยแล้ว
เพิ่มเค็มอีกไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องนะรสชาติได้แล้วนะ
อร่อยละ
ค่ะ
เต้าหู้มันดีเนาะ
ใช่ต้องมาเดี๋ยวกินว่าอร่อย
ถ้าเต้าหู้อย่างนี้
ก็หลังจากที่รสชาติโอเคแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็ปิดเตานะครับ
อันเนี้ย
แล้วก็ตักผัดหมูที่เสฉวนที่เราทำเนี่ย
เชฟที่นี่ใส่
มาราด
กางเกงในนะ
ลงไปเลย
น่ากินมาก
ราดเยอะ
ซิกแพคด้วยค่ะโอ้โห
เชฟทำอาหาร
ๆดูเกงในเลยไหม
<laughs> ทำอาหารทำไมมีซิกแพคด้วยอะคะ
อ้าวเชฟเดี๋ยวนี้ต้องหล่อนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ของผมมีซิกแพคนะครับแต่แค่ว่ามันอาจจะ coming soon แค่นั้นเอง ครับแล้วก็ ผมแยกเต้าหู้มานิดหน่อยผมจะเอามาแต่ง นิดนึง ให้เห็นความเป็นเต้าหู้หน่อย นะครับ
จริงจังกว่าคนทำก็คนถ่ายเนี่ยนะคะ
นี่ทิชชู่ ต่อไปนะครับโรยหน้านิดนึง โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยนะครับ ต้นหอมซอย
เชฟซอยปะ
ซอยด้วยตึ๊ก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  เรียบร้อยครับวันนี้กับเมนู เต้าหู้ ผัดพริกเสฉวนหมูสับนะครับอาจจะไม่ได้เป๊ะๆตามสูตรสไตล์ของอาหารจีนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสไตล์ที่ง่ายๆทำทานได้ที่บ้านเลยนะครับ น่ากินไหมครับแต่เชฟน่ากินกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเมนูในวันนี้ ง่ายไหมใช้วัตถุดิบน้อยด้วยทำง่ายด้วยทำที่บ้านได้ด้วยทำให้ครอบครัวกินก็ได้ด้วยนะครับไปลองทำกันดูครับถ้าทำได้ไม่ได้ไงเรามาแชร์กันได้นะครับโอเควันนี้ผมต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับที่รับชมและสวัสดีครับ <laughs>